สวัสดีครับ ผมสตีฟหกหกวันนี้ผมก็จะไปเล่นเกม Phasmophobia ในด่าน เอ็ด Field Road นะครับ quest ก็จะมี อี เอ็ม เอฟ Clean Area ด้วยธูปแล้วก็ Motion Sensor ไปกล่องดนตรีสวย อืม หากระจกเลย เอ้ย ไม่ใช่ หากระดูกพูดผิด กระจกเฉย กล่องดนตรีก็มีแล้ว จะเอากระจกเพิ่มอีกเหรอ โอเค ไม่มีอะไรครับห้องนี้ ไม่มี โอเค เบเกอร์ลงรถนะครับ โอเค ได้เสียงเปิดประตูแล้ว มาจากชั้นสอง ข้างบน ข้างบน อืม บ้านไหนกัน โอเค ห้องนี้ ห้องนี้ทุกคน รู้เรื่อง รู้เรื่อง ไป เราจะไปเช็ค fingerprint กัน ไม่มีเหรอ ไม่มี fingerprint ครับ Are you here? Are you close? โอเค ไม่มี fingerprint โอเค ไป มี Wraith Phantom โอเค เดี๋ยวเอาเกลือไปโรยเลย มาผมพร้อมละหยิบเกลือหน่อยครับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน หยิบเกลือหน่อย โอ้ โอ้ Show yourself โอเค ไม่ใช่เลดนะครับ Show yourself. Show yourself. Show yourself. เฮ้ย Deogen Deogen เย้ motion sensor Show yourself. Show yourself. สวย ชัดเจนครับ กางเขนเหรอ เอามามามาเอามาเอามา เดี๋ยวรูปเดียวนะครับ เปิดข้างหน้าเลย เอ้ย อยู่ไหนอะ เอ้า อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค อ่าวางข้างในเลยครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ กระดูกยังไม่เจอใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหากระดูกกัน เอา เอาธูปเข้าไป เดี๋ยวดูใต้ดินแล้วกัน เดี๋ยวหาจากข้างบนก่อนก็ได้ ไม่มีครับ ไม่มี ผมว่าอาจจะอยู่ใต้ดินนะกระดูกอะ นี่ไงเจอแล้วสวย เออ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นมันโมโหแล้วมันโมโหแล้ว ของเล่นเป็นของดนตรีเนาะ เออ เหลืออีกสี่เฟรมโอเค สี่เฟรมก็เอ้ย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  โอ้ยใจเย็นวัยรุ่น โอเค ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเอาไฟฉายมาเซตไว้ดีกว่า อืมผมลืมไปเดี๋ยวเจนแอบไม่ได้ ใช่แต่ผมก็ เอามาวางไว้นะครับเพื่อความเฟี้ยว ตรงนี้ก็ได้ ฮึบ อ่า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเลย อ่าเอาลนลนลน เอ้ย เออ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ดูดีอยู่ มามามาเอามาให้หมดเลยไฟฉายอะ เฮ้ยผมหยิบมาเกินปะเนี่ยผมหยิบมาเกินแน่เลย เอาไปคืนอันนึง มาละ มุมไหนดีอะ มุมนี้แล้วกัน เออให้มันส่องมาตรงกลางตรงนี้ เผื่อมันปิดฟงปิดไฟแล้วมาล่าเราอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นตอนในเอ่อในที่มืด มา วางตรงนี้แล้วกันนี่มุมนี้ อ่าโอเคมองเห็นแล้ว ลองปิดไฟดูดิ หืมบั๊กเหรอหรืออะไรแป๊บนึงนะ เอ้ยทำไมตรงนี้มันมืดวะเนี่ย โอเค วางแบบนี้ดีกว่า เออพอสว่างแล้วพอสว่างแล้ว ไอ้มุมนี้ก็มืดเกินไป เอ้ยผมว่าวางตรงกลางดีกว่า เออ อ่ะก็สว่างอยู่เนาะโอเค อันนี้ก็เหยียบหน่อย อ้าว โอเค ทีนี้ก็เหลือให้มันเล่นกางเขนนะครับ ซึ่งไม่รู้มันจะเล่นตอนไหนแล้วของเล่นก็ได้เป็นกล่องดนตรีด้วย เอาดอทมาแปะเพื่อให้ความสว่างเฉยๆนะผมไม่ได้เอามาหาหลักฐาน โอเค กางเขนยังไม่ไหม้นะ เอ้ย เล่นกีตาร์ว่ะเย้ เล่นกล่องดนตรีไหมผมว่าเล่นกล่องดนตรีดีกว่า เอ้ยเล่นเล่นเลยดีกว่าลิ้นพันโทษที มา เรามาจู๊กันสักรอบหนึ่งนะครับ อาจจะล่านอนอ่านานหน่อยนะมันเป็น Curse Hunt โอเค รอกางเขนดีป่ะหรือไม่รอดี เหลือคีนได้ว่า เอ้ยผมไม่เอากางเขนดีกว่า ผม เอารูป เอารูปเกลือแทนขี้เกียจรอโอเคไหม ขี้เกียจรอครับไป เหยียบเกลือดิ คีนไปเลย เร็วเหยียบเกลือเร็ว แห่ เหยียบเกลือเร็วครับเหยียบเกลือเร็วครับ แห่โอเค เร็วเหยียบเกลือเร็ว เฮ้ย อีเวนต์อีเวนต์ สักพักกางเขนไหมนี่ฮานะ ถ้ากางเขนไหมก็เอาอ่ะอ่าแต่เกลือไม่เหยียบไง แล้วเมื่อกี้มันอีเวนต์ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะจะให้มันดูดค่าสติซะหน่อย อุ้ยทำไมเงาใหญ่จังสวยสวย เอ้ยผมเปลี่ยนใจแล้วผมรอกางเขนดีกว่าวะ มันเริ่มมันเริ่มตึงแล้วมันเริ่มตึงแล้ว ปิดประตูเอ้ยปิดไฟแห่เออแห่เยอะๆนี่แหละครับสิ่งที่ต้องการ แห่เยอะๆ โอ้ยสวย เออ สวยสวย โอเค เหยียบเกลือด้วยครับ รออีกสแต็กหนึ่ง เออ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  มันโมโหแล้วมันโมโหแล้ว เป็นเงาแบบเบลเลอร์เลยไอตัวเนี้ย เดี๋ยวผมถอยออกมาก่อน เผื่อมันย้าย โอเค ไปแล้วเจอกันวัยรุ่น โอเคนะครับผมผีเป็นดิโอเจนนะฮะ ปาทูบอัดหน้ามันเลยนี่แน่ ไปกลับดีกว่า อ่าเดียวเจนนะครับผม รูปถ่าย แปดสิบ ดอลสวย ได้เงินมาทั้งหมด สามร้อยหกสิบ บาท เวลาทำได้ สิบสอง นาที สิบแปด วินะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผม ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ